สอยสอยพี่น้องฟังสอย
นกแต่แต่บินขวมสังกะสี หัวบ่มีก็เล่นไปก่อนอันนี้ก็ว่าสอง
บ่บ่มีหยัง
สติกับว่าสอยบ่ ไอ้โอสอยจะบาทได้โอ
เฮ้เฮ้
สอยบาทด้วย
ให้ซอยน้องเนี่ยให้ซอยน้องเนี่ย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย เพิ่นว่าผู้สาวซ้ำน้อยบ่ฮู้จักประกันภัย เอ ไอ เอ บัดพ่อนุ่มเบิ้ลกับนุ่มโอมพาไปยกสองขาจนว่าเซ่ ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำนะนี่เป็นต้น
สอยกันสอยแน่จ้า
จดพี่น้องจดเอาฟอนงามๆ ยังมาท่านจบบ่
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
อ๋อ สวดสวดให้ครับหมอพินนะครับผม เอามาเด้อบัดนี้มาเด้อ
ช่วงสุดท้ายอยู่กับพวกเรานะฮะ
ลืมใจจังมาเจอไม่ห่างจังจังเต็มตา มองแล้วปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
จับจัดจัดจัดยิ่งใจบอกใจกระดูกอวบ ไปของไล่แหลกลานดาวไปดาวพันพวกพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆเรือพอ
ไม่ห่างอย่างเจ้าแต่ก็สาวๆได้รอ โอ้ยน้อไอติดต่อจอจันสาวไม่ห่างคนงามข้ามแพงเอ่ยเคยมีแฟนแต่ตามมันธรรมดาเหลือเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแบวจักบอลก็บ่ว่าก็เป็นตะค่าของทักทายทำใจไปก็บ่ฟังได้ดอกเอ่ยอายหวังเสยไม่ห่างคนไทย เฮ้เฮ้
สบายใจนะกูแต่ใคร
ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่
เฝ้าสวยๆแต่กูแต่กูแต่กูได้
เฮ้ยลูกแพรมาว่ะ
เห็นจะเป็นห่างแต่บ่ได้ห่าง
ดาวดาว
ไหมไทยตัวไหมไทยตัว
คงมากพอนะพี่ก็เลยนิยม
นิยมนิยมที่แสนนิยม
และยัง
อยากลอง
เฮ้ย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 
เฮ้ยไหมไทยก็มาว่ะ
แล้วก็ตา
เฮ้ย
ที่พี่รัก
ปัญหามันเป็นปัญหาไม่ได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
คำเอ้ยเราโอ้ว่าสาว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอวมาเอวมาเอวมา
ลีเดอร์สบปากการสันนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการต้องเคยถึงจอ
เฮ้ยเฮ้ย
เจาะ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 
เจาะเจาะ
เจาะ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 
เอาจริง
เฮ้ย
เอางี้ดีกว่า
เอาไงเอาไง
เหมือนที่เฮียเคยสอนไว้สเต็ป นุกเป็นตัวอย่างไหนๆนี่มีเฮียเป็นไอดอลแล้ว
นุกเกอร์นุกเกอร์
เฮ้ย
มันต้องทำได้สิ
เอาดีๆเอาดีๆอย่า
คอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ตแรกเฮียเคยสอนว่ามันมีสี่สเต็ปในการเต้น ไม่ห้าง
ลืม
ครับ
ผมลืม
เฮ้ยไม่ต้องลืมเดี๋ยวทวนใหม่
อ่าเอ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 าไอ้เหี้ยแล้วผมดูก่อนนะ
สเต็ปแรก
สเต็ปแรกสเต็ปแรก
เราไปเที่ยวแบบไม่มีเพื่อนยังกินเหล้าไม่เป็น
อ่าสเต็ป
เจาะเจาะเบาๆก่อน
เอาอย่าเบาๆอย่าเบาอย่าเบา
เจาะ เคยดื่มเจาะเจาะเจาะ
ยังอายยังอายอยู่เจาะยังอายอยู่
จนไงเรามาไล่คนแล้วก็ตามสั่งเคยบอก
อ่ะ คราวนี้ ดูหน้าเราน่าจะกินเหล้าเก่ง
กินแล้วอ่ะฮะ
สเต็ปสองมาเลย
สเต็ปสองเลยเหรอ
วันที่สองมีเพื่อนมาด้วย ขอเหล้าเพียวๆกับเพื่อน เอาเคยถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะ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 อ๋อ
อันนี้สเต็ปสอง
ยังเกรงใจเพื่อนอยู่
เกรงใจเกรงใจ
กลัวเพื่อนไม่รู้ว่าเออเฮ้ยเพิ่งกินเหล้านะไม่กล้าเต้นเยอะ สเต็ปที่สาม คราวนี้
มันมีกี่สเต็ปเนี่ย
ที่สี่
สี่เอาโอเคโอเค
สเต็ปสามดีเจทุกคนในร้านรู้แล้วว่านุกเต้นเป็น รวมทั้งเพื่อนด้วย จัดหนักจัดเต็มเฮ้ยถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะเจาะเจาะถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะเจาะเจาะถึกเจาะถึกเจาะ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  สเต็ปสุดท้าย
สุดท้ายกูต้องถอดกางเกงเลยไหมวะเนี่ย
สุดท้ายเพื่อนหนีกลับหมด ในร้านก็ปิดอ้าวเหลือดีเจกับนุกกำลังเปิดเพลงอยู่ ไม่อายใครละคราวนี้จัดหนักกันเต็ม one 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 two three four four เฮ้ยติ๊กจ้อจ้อติ๊กจ้อจ้อจ้อติ๊กจ้อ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็นค้างเอ็นค้าง
แต่ว่าเราลองไม่ห้ามเขาจะขึ้นมาไหม ถ้าลองไม่ห้าม มีพี่ชายผมอีกหนึ่งคนหนึ่งสเต็ปในคืนเดียวเลย
มาคนเดียวมาคนเดียวสี่ครั้งไปเลย
สี่ คือนุกนี่อายไปเลย
ใช่อ่ะ เอาร้องให้เขาหน่อย
เดี๋ยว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 น้องผมถ้าเต้นจังหวะธรรมดาเนี่ยมันจะดูเหมือนนุกเกินไปมันเหมือนก๊อปปี้
อ่ะ
ขอสเต็ปแบบสุนทราภรณ์แต่เอวไวแบบ ไม่จังหวะสุนทราภรณ์แต่เอวนี่ไวแบบเต้นในแดนผับแดน
แล้วกูจะไปยังไง
มันจะเป็นการโชว์เอวห้าหกสเต็ป
อ่า
โอเคพี่ร้องให้ เคยถึกจอ โดนไง มาหลายคนก็ตามสางมันบ่พัง มันละบ่ห่างหลายนอ แค่นอพี่ อยากเต้นเหรอเต้นไหมเต้นไหม
ใครใคร อะไรเหรอ
เต้นไหมเต้นไหมเต้นเนี่ย
พอเถอะมั้ง
คือคือ
ดี
น้องผมมาเป็นทีมงานเลยครับพี่หนึ่งสองสามคน
ไม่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 
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ต้องเป็นพี่แล้วแหละ
เอ็งทำได้ เอ็งทำได้น้อง
ปลายต้องมาแล้ว
เอางี้เขาทำได้
เขาเป็นของปลาย
ผมเชื่อมั่น ชอบเร็วหรือช้า
เอาร้องร้องพี่พี่บอลร้องพี่บอลร้อง เอาร้องสิร้องสิ
เคยถึกจอ
ไปใจเย็นอยู่เพิ่งอยู่ยัง
ถึกจอ
รีบไปไหนอ่ะ
เอาร้อง
เอาหาจังหวะให้เขาหน่อย
ของปลายเอาเป็นสุนทราภรณ์ไม่ได้เขาเป็นผู้หญิงจะไม่เขาโยกอย่างนี้ไม่ได้
เอา เอาเวอร์ชันไหนเวอร์ชันไหนเอาเอาเวอร์ชันไหน
มันจะเป็นการดูถูกบูลลี่เขาให้ใช้เอวช้าๆอย่างนี้ไม่ได้
เอาเอาไงเอาไง
เป็นจังหวะกลางๆแล้วกัน
กลางกลาง
เดี๋ยวคุยกับ อาร์ เอส ให้ลิขสิทธิ์เพลงนะ
เพลงอะไร เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
ชอบเพลงเนี้ย ชื่อเพลงอะไรวะ
โอ้สุดท้ายหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ระดับกลางเหรอ
พอมองหัว
แต่มันน่ามันน่ารักมากมันน่ารักมากเพลงนี้น่ารักมาก
น่ารักเอาเพลงอะไรคู่ขนาน
เด้าเพลงเอาแครอทมาฝาก
อ๋อเพลงกำลังก่อน
เป็นจังหวะแดน one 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 two three four โอ้เอาแครอทมาฝาก
เอาแค่เราฝาก
เอาอยากอยากให้คุณได้กิน เอาผักมีวิตามิน
เปลี่ยนท่าเลยสิ
เอาไม่ต้องกินของแพงโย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 โอ้เอาแครอทมา
เอ้าไปสู้กันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย บายนี่เก่งเนาะทำได้ทุกอย่างเลยเป็นน้องเดียที่ดีมากเลยอ่ะ เก่งทุกอย่างเลยเขาเก่งทุกอย่าง อ่ะ ก็เป็นน้ำย่อยดีๆกับพวกเราแล้วกันนะฮะหมดหรือยัง
ครับผมเคยดื่มเจาะ
เอาเคยถึกเจาะโดนไงเรามาไล่คนแล้วก็ตามสั่งแล้วมันบอกพังละจับสางแล้วมันบอกห่างแล้วจังแค่ทอได้ดอก
จังก็ทอได้ดอกที่อยาก
อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างสันเลยเย้